Samuth.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปซื้อเจ้า Max1 กันนะครับ ที่ที่เราจะไปนั่นก็คือเซียร์รังสิต ก็ก่อนไปก็แวะเติมน้ำมันกันนิดนึง ขับรถไปเรื่อยๆครับ อ่างทองเซียร์ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ไกลอยู่ ทำไมถึงเลือกที่เซียร์ อืม ผมคิดว่า ไม่รู้เหมือนกัน ก็บางคนก็เลือกอะไรโดยไม่มีเหตุผลนะครับ เพราะว่า เออ ไม่ใช่สิ เพราะว่าผมก็มาหาอะไรกินที่ฟิวเจอร์ แล้วก็เลยมาเซียร์อะไรแบบนี้ นานๆที่จะมา ก็ติดตามเจนุช แล้วก็เคยมาเซียร์อยู่บ่อยๆครับ เห็นร้านแกมีรถเยอะดี แล้วก็ออกไวมาก ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมถึงเลือกที่เซียร์นะครับ
เนี่ยลำโพงนี่ไงจะเอาขนาดไหนนั่งที่ไหน
ที่บ้าน
บ้านอ่ะดูทีวีอ่ะโต๊ะกลางเนี่ยโต๊ะกลางไว้ด้วยป่ะกินข้าวนี่ไงสีส้มสีเหลืองสีฟ้าเฮ้ยสีฟ้าสวยว่ะ
สีเทาสวยสวย
ว่าคนละไอ้นี่กัน
คือแบบ
ฟ้าโหเจเอส
นั่งว่าง
ฮะ
จะนั่งว่าง
เออใจเย็นๆแข็งใจไว้
จะตายแล้ว
เหนื่อยโอ้หมดสภาพหมดสภาพ
หมดพลัง
ต้องกินอีกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะแล้วต้องเติมของหวานเพื่อเป็นแบบพลัง
อะไรล่ะของหวานอะไร
เติมของหวานเพื่อเป็นแคลอรี่ให้กับ
กินอะไรล่ะ
ไม่รู้
ร้านข้างบนก็มี
ไม่หรอก
ฮะ
เจ๊อยู่ข้างไหน
แล้วของเราอยู่ไหน ไม่มีแล้วอ่ะป้ายหลุดหายไปแล้วอ่ะ
เจ๊
อ๋อจอดอยู่นู่น ใช่ไหม
โอ้ไปทางเขาไป
ไป สวัสดีครับ จอง Max1 สีขาวไว้
อ๋อ เก็บอยู่ข้างใน Max1 สีขาว เพราะว่าถ้าไม่จองก็ไป ไปแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าก็แดง เมื่อวานก็ลูกเอ้ยเมื่อเช้าลูกค้าก็ได้แดงไป
ต้องไปเช็คอะไรกันปะ
ไม่รู้โทรดิไปดูเลยเดี๋ยวเรารอแกะ
ไปดูดิปะ มาดิ ฮะ หมดแล้ว ได้ไหม ใส่แก๊สได้ไหม
ไม่รู้
ดูเขาขี่ไวกว่าเราอีก
เบาะนุ่มอ่ะ เอาเบาะปอซ่าอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ต้องปาดแล้วไง
ไม่ปาดยังแข็งเลย
อันเนี้ย
ฟอซ่า
กูหมายถึงคันเนี้ยปาดให้มันเล็กได้ไหม
คันนี้นุ่ม
ไม่ต้องปาด
<laughs> ปาดเหรอเขาเลี้ยวซ้ายไป อ่ะให้เราลงก่อนไหม
ฮะ เออ
โค้งไปนู่นเลย ไม่เอาไปเลยนำพี่ออกไปเลย ล็อกเนี่ยตรงเนี้ย
ดูครับ เราเอารถอะไรมาขน jazz นั่นเอง <laughs> ดูสิครับว่ามันเอาเข้าได้ไหม ไม่ได้ครับ <laughs> โอ้ยปวดหัวไหมล่ะครับ เราเห็นว่า jazz มันกว้างแล้วนะครับ แต่มันก็ติด พี่เขามีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ครับ เพราะว่าเขาเคยเอา jazz กลับบ้านไป มีคนมาเอา jazz กลับบ้านไปเหมือนเรา เอ๊ะ มีคนใช้ jazz ขน กลับบ้านเหมือนเรา โอเค อันนี้ถูกแล้ว ก็คือพี่เขาจะทำการถอดล้อหน้าออกนะครับ เพราะว่าช่วงหน้ามันสูง ที่มันติดคือข้างหน้ามันติด ดูสิ เราจะเอากลับบ้านกันได้ไหม ถ้ากลับไม่ได้เขามีบริการส่งนะครับ แล้วแต่ระยะทาง ถ้าอ่างทองเห็นเขาว่าประมาณ พันกว่าบาท พันนิดๆครับ สามคนยกนะครับเนี่ย รถก็หนักเอาเรื่องอยู่ เหมือนเราไม่รู้ท่าทางของมันด้วยครับ มันเลยจะดูหนัก สรุปเราก็ต้องเอียงเอารถเข้า เอาหัว เอาคอมันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดันเข้าไป นี่แหละครับ สั่งไม่คิด ดูว่ามัน กว้าง แต่รถมันก็ คือรถมันสูง ข้างหน้ามันสูง มันมีแฮนด์กับล้อเข้าไป ถ้าด้านหลังก็สบายๆครับ อย่างที่เห็น แต่ข้างหน้ามันสูง กลับมาคิดๆเห็นคลิปนี้แล้วก็ ถ้าเอาหลังเข้าน่าจะง่ายกว่าไหมครับ ผมคิดว่านะ หลังเข้าแล้วพอเข้าไปข้างในเสร็จก็เอียงคอ มีสิทธิ์พ้นนะ น่าลองนะครับ ใครจะเอา jazz ไปขนก็ลองเอาหลังเข้าดูครับ เพื่อได้ แต่ผมก็คงไม่เอารถมายกเข้า <laughs> หนักครับ สรุปผมก็ไม่ได้เอาเชือกมาอีก ก็ต้องลำบากพี่เขาไปเอาเชือกที่ร้าน ต้องขอบคุณ ร้านเจนุชมากครับ พี่เขาก็บริการดีไม่มีหงุดหงิดเลยครับ เนี่ยใช้เชือกตรง ไม่ให้รถมันล้มนะครับ ไปได้ กลับไปใส่ล้อกันเองครับ ก็ขับกลับบ้านนะครับ คราวนี้ก็ ขับช้าสักนิดนึง เพราะว่ากลัวรถมัน จะล้มนะครับ อาจเผื่อกลัวไปกระแทกกระจก แต่ก็กลับ ได้ครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ด้วยความห้าวของเรานะครับ ก็รถก็ มีริ้วรอยบ้างนะครับ เพราะว่าตอนยกอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนที่รถมันเข้าไปอยู่ในรถแล้วอะ หน้ารถมันไปชนกับเบาะพอดีก็มีเฝือบ้างอะไรบ้าง ก็ อย่าไปซีเรียสครับ ซื้อมาใช้งาน อะไรไม่ได้แพงมาก เปลี่ยนกันได้ก็ใช้ให้มันพังไปก่อนแล้วก็ ค่อยเปลี่ยนก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่เรา ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากัน ก็เป็นเจ้า Lion Max วัน นะครับ มอเตอร์ สามพัน วัตต์ แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ เป็นแบตตะกั่วกรด เดี๋ยวก็เพื่อนๆอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเจ้า Max วัน ก็ติดตามไว้เลยเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเจ้า Max วัน ก็คอมเมนต์ด้านล่างกันเลย เดี๋ยว ผมมีเวลาว่างผมก็จะทำให้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ไปรับรถ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Samba.